เอาละค่ะทุกคนค่ะ เตรียมพร้อมออกเดินทางอีกรอบนึงนะคะ หลังจากตื่นนอนแล้ว อืม คนขับก็ขับไป คนพูดก็พูดไป
Rechts afslaan, daarna ga rechtdoor op de rotonde en neem de tweede afslag.
แล้วก็ จี พี เอสก็บอกหนทางไปนะคะทุกคน เดี๋ยวขับรถอีกไม่กี่นาทีก็ถึงท่าเรือนะคะ หลังจากขึ้นท่าเรือก็จะได้อยู่บนเรือกันสักที ทีนี้แหละนะ ถึงเวลาสำคัญแล้ว วันนี้อากาศดีมากๆเลย บอกเลยว่าอากาศดี ถ้าเรามองข้างนอกนะคะ จะเห็นแสงแดดส่องเรไรมาก แต่เมื่อวานนี้ฝนตกแปดชั่วโมงทั้งวัน เออ ให้ได้อย่างนี้สิ ขับรถออกมานี่พูดอะไรไม่ได้เลย หลับอย่างเดียว จะถ่าย ภาพเก็บ
Na honderd meter, ga rechtdoor op de rotonde en neem de tweede afslag,
ภาพเป็นที่ ระลึกก็เก็บไม่ได้ทุก คน ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าไม่ได้
Lichetoorverhek.
เอ่อเซฟภาพไว้ให้ดูนะ
Ga rechtdoor op de rotonde en neem de tweede afslag.
อ่ะ แต่ยังไงก็ตามฝากไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ในการเดินทาง แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆ เอ่อ จะทำอะไรก็ได้นะคะ เอ่อ แล้วก็คือถ้าทำงานหรือกิจการทุกๆอย่างนะคะ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็สุขสมหวังในทุกๆเรื่องนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวมุ้ยถ่ายข้างนอกให้ดูอีกรอบนึงนะคะ นี่คือบรรยากาศข้างนอกนะคะ จะประมาณนี้เลย ทุกคน วิวสวยเวอร์วังอลังการมากค่ะ นี่คือไร่กระหล่ำ <laughs> ไร่กระหล่ำปีนะคะทุกคน ที่นี่ก็จะมีเนาะโหแบบสุดลูกหูลูกตาจริงๆ เห็นไหมคะ ถ้ามองไปฝั่งนี้เนาะ แต่ว่าก็จะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ เพราะว่าคุณชายนั่งอยู่นะคะทุกคน เออ เอาให้ดูอย่างนี้เลย บรรยากาศสวยมาก ด้วยความที่ว่าอยู่ใกล้ทะเลนะคะ นกตัวขาวๆนี่เต็มแบบทุกที่เลย ตื่นเช้าขึ้นมาตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะคะทุกคน เสียงเจี๊ยวจ้าวมาก อืม แต่ชอบบรรยากาศวันนี้มากๆเลยค่ะ เป็นครั้งแรกที่เดินทางไกลมากที่สุด แปดชั่วโมงภายในระยะเวลาสั้นๆนะคะ ระยะเวลาสั้นๆ คิดดู เออ นะ ไป ใครยังไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะคะ ตามมุ้ยมาเลยค่ะ ไปเที่ยวกันนะคะทุกคน นี่แหละคือธรรมชาติ ธรรมชาติจริงๆ เราอยู่แค่รั้วอะไร รั้วโรงงานนะ มุ้ยทำงานโรงงานจนแบบว่าตัวจะเป็น อ่า เขาเรียกว่าโครง โครงโรงงานแล้ว <laughs> หาวิธีการเที่ยวหลายๆวิธีนะ แต่ตอนนี้ก็คือพยายามออกไปแบบคือหาบรรยากาศข้างนอกบ้างนะคะ ไม่ไม่ชอบอะไรที่เป็นปูนมากเกินไป ชอบเป็นอะไรที่แบบว่า active เอ่อ อยู่ในป่าในเขาบ้างเงี้ย เออ เนาะ แล้วก็เป็นทะเลสายน้ำไหลอะไรทำนองเนี้ย ชอบมากๆ อืม วิวสวยนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าวันนี้อากาศมันจะบอกยังไงก็ไม่แน่ใจนะ ครึ้มๆอยู่นะทุกคน ครึ้มอยู่นะคะ โอเค ภายในรถก็จะรกๆสักนิดนึงเพราะว่าเรามากันสองคนนะอุปกรณ์การใช้งานเยอะมาก เยอะมากจริงๆ เพราะว่าจะไปลุยดงเห็ดนั่นเองทุกคนเออเดี๋ยวมุ้ยจะพูดให้ฟังนะคะที่แรกว่าทำทริปนี้ขึ้นนะเพื่อจะไปทำอะไรเพื่อจะไปเยี่ยมพี่อีกคนนึงนะคะที่เป็นยูทูบเบอร์ด้วยกันแต่คราวนี้คำว่ายูทูบเบอร์เฉยๆมันไม่ใช่สิเราก็ต้องไปหาอะไรที่มันแบบเฮ้ย เข้าป่าสักครั้งหนึ่งดีไหมอ่ะเออมุ้ยก็เลยเตรียมตัวนะเตรียมตัวให้พร้อมเลยในการ
Rechts afslaan.
อ่า คือ ไปครั้งนี้ไม่ให้เสียเปล่าอืม เห็นแต่งตัวอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเข้าป่าเข้าดงไม่ได้นะชอบเลยแหละนะคะลุยตะลุยบอลนะทุกคนแต่งตัวบ้างเป็นบางเวลานะคะเอาเวลาเราก็ไปใช้จ่ายในหลายๆเรื่องเนาะ
Rechts afslaan.
โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะไม่ต้องจบไว้เพียงแค่นี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันฝากติดตามด้วยนะคะทั้งเพจแล้วก็เอ่อทั้งช่องทางสาวสว่าง Life in Belgium ด้วยนะคะทุกคนไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย